ขายออนไลน์ยังไงให้ปังปุริเย่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สถานที่ท่องเที่ยวถูกสั่งปิด ทำให้พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้ แต่โลกเราได้พัฒนาไปไกลแล้ว ผู้คนสามารถซื้อของออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงออกจากบ้าน แล้วทำยังไงให้ขายออนไลน์ได้แบบปังๆ ไปดูกัน 1. สร้างตัวตน การสร้างตัวตนเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนขายของ เพราะว่าจะทำให้ลูกค้ารู้ว่าเราเป็นใคร และกำลังทำอะไร โดยการสร้างแบรนด์ให้เป็นโปรไฟล์ธุรกิจ นอกจากการตั้งโปรไฟล์เป็นธุรกิจ จะทำให้ดูน่าเชื่อถือแล้ว ยังสามารถทราบข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าได้อีกด้วย ซึ่งหน้า Account ก็จะเปรียบเสมือนหน้าร้านของแบรนด์ โดยสามารถเผยแพร่ข้อมูล และกระตุ้นยอดขายได้แบบฟรีๆ 2. สร้างคอนเทนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ และให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากเนื้อหา และหน้าตาของ Account ที่มีการโพสต์เนื้อหาอย่างสม่ำเสมอ และให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์ของแบรนด์ นอกจากการโพสต์เนื้อหาที่มีเอกลักษณ์และความสม่ำเสมอแล้ว อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการให้ข้อมูลที่ครบถ้วน เข้าใจง่าย เพราะจะทำให้คนที่เข้ามาดูในหน้า Account สามารถรับรู้ข้อมูลและอาจตัดสินใจซื้อได้เลยทันที 3. รู้จักรู้ใจลูกค้า ด้วยการศึกษาข้อมูลเชิงลึก การรู้ข้อมูลเชิงลึกของผู้เข้าชม จะช่วยประเมินผู้ติดตามและเนื้อหาได้ว่ามีผลต่อผู้เข้าชมอย่างไรในภาพรวม การดูข้อมูลเชิงลึกของแต่ละโพสต์ เพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ของเนื้อหาว่าผู้คนมีส่วนร่วมกับเนื้อหาเหล่านั้น จะช่วยเป็นแนวทางในการพัฒนาเนื้อหา 4. มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า สร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้า การตอบกลับเมื่อมีคนแสดงความคิดเห็น เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้า การส่งข้อความหรือการตอบกลับความคิดเห็นไปหาพวกเขา ก็ยังเป็นการสร้างความไว้ใจอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ยังรวมไปถึงเรื่องการไลฟ์ขายของ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะเป็นการสร้าง community ของแบรนด์ และยังเป็นการเพิ่มยอดขายได้อีกด้วย 5. ติดแท็ก รู้จักใช้แฮชแท็ก ในปัจจุบันการค้นหาผ่านแฮชแท็กเป็นจำนวนมาก และยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างให้แบรนด์เติบโตได้อีก การสร้างแฮชแท็กจึงจำเป็นในการขายออนไลน์ นอกจากนี้การใช้แฮชแท็กยังเป็นอีกวิธีในการค้นหาสิ่งต่างๆ และยังทำให้แบรนด์และลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอีกด้วย 6. จัดโปรโมชั่นแชร์รับส่วนลด นอกจากการทำคอนเทนต์ให้ความรู้มีประโยชน์น่าสนใจแล้ว การจัดโปรโมชั่นให้แชร์สินค้าเพื่อรับส่วนลด ก็เป็นช่องทางการทำตลาดเพื่อให้ลูกค้าของเราช่วยโปรโมทสินค้าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เรามีโอกาสขายมากขึ้นไปด้วย แล้วขายช่องทางไหนดีล่ะ 1. โพสต์ขายในกลุ่ม Facebook เทคนิคขายของออนไลน์ให้ปังแบบไม่ต้องเสียตังโฆษณา ไม่ต้องหาลูกค้าเอง คือการโพสต์ขายสินค้าในกลุ่ม Facebook ของกลุ่มเป้าหมายเรา ในปัจจุบันกลุ่ม Facebook เป็นศูนย์รวมของคนที่มีความชอบ ความสนใจคล้ายกัน เทคนิคนี้เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคหากลุ่มลูกค้าได้ตรงเป้าหมายแบบสบายๆ ตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านขายหนังสือ ก็ต้องมองหากลุ่มใน Facebook ที่เกี่ยวกับหนังสือ การซื้อขายหนังสือ 1. ค้นหากลุ่มขายหนังสือ ด้วยคำว่า หนังสือ ซื้อขาย กดค้นหาได้เลย 2. จากนั้นกดกรุ๊ปเพื่อให้ Facebook แสดงผลกลุ่ม Facebook ที่มีคำที่เราค้นหา ผลลัพธ์การค้นหาก็จะเป็นกลุ่มซื้อขายหนังสือ ทั้งหมดบน Facebook เราก็สามารถกดเข้าร่วมได้เลย ก่อนซื้อขายอย่าลืมศึกษากฎระเบียบของแต่ละกลุ่มด้วยนะคะ 2. ช่องทางการขายโดยไลฟ์สด ช่องทางทำการตลาดฟรีที่กำลังมาแรงคือไลฟ์สดบน Facebook Instagram TikTok และมีแนวโน้มที่จะแรงมากขึ้นไปอีก ไม่ต้องใช้เทคนิคในการทำเหมือนการลงโฆษณา สิ่งที่ต้องมีคือความถี่ในการไลฟ์สด และเอกลักษณ์ของร้านค้า คุณก็สามารถเริ่มต้นไลฟ์สดได้เอง ไม่ว่าจะขายอะไร อยู่ที่ไหน เพียงคุณมีโทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ต ก็เริ่มไลฟ์สดขายสินค้าได้ 3. โพสต์ขายบน Facebook Marketplace ช่องทางการขายออนไลน์ช่องทางใหม่จาก Facebook ไม่ต้องสมัครสมาชิก แค่ใช้ Facebook ส่วนตัวโพสต์ขายสินค้าได้เลย สิ่งสำคัญคือลงขายได้ฟรี โพสต์กี่ชิ้นก็ได้ ลงขายง่ายไม่กี่ขั้นตอน ในประเทศไทยมีผู้ใช้งาน Facebook อยู่หลายล้านคน คุณมีโอกาสขายได้แน่นอน วิธีโพสต์ขายใน Facebook Marketplace 1. เข้าแอป Facebook ส่วนตัวของเรา แล้วค้นหากลุ่ม Marketplace 2. กดที่ปุ่ม Sell แล้วเลือกหมวดสินค้าที่เราต้องการขาย 3. กรอกรายละเอียดสินค้า ใส่รูปภาพสินค้า เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม Publish เพียงเท่านี้การโพสต์สินค้าบน Market Facebook ก็เรียบร้อยแล้ว รอลูกค้ามาสอบถามสินค้าเพื่อปิดการขายได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีการขายออนไลน์ยังไงให้ปังปุริเย่ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ขายออนไลน์กันแบบปังๆค่ะ